ย สุดยอดแห่งความงามครับผม เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ออกแล้วนี่ โอ้ย ขาเบิ่งติละขา ป๊าด โอ้ย ดอกนี่เห็นบ่ นี่ โอ้ย ขา ป๊าด ป๊าด พี่น้อง
ขาแบบใหญ่เลย
โอ้ย เอาแล้วครับพี่น้อง มา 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 โอ้ย โอ้ย เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ย จานพานเลยบัดเนี่ย พี่น้องออกมาทางพี้ครับ โอ้ย อ๋อ จนใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้ อื้อหือ จังๆ เลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับ บ่าวทิวก็พามาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากที่หยุดไปสองมื้อครับพี่น้อง ซ่อมรถครับผม รถฮ้างครับผม เบิดไปหลายพันอยู่ครับ อยากเก็บเห็ดแฮงครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็พามาหาเห็ดคือเก่าละบาดนี้ ซ่อมแล้วเนาะ ครับ กลับมาพิกัดเก่าแล้วครับ ป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้เห็ดหยังแน่ครับ ไปครับผม มาครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายไปสองมื้อครับผม เห็ดผึ้งข้าวใหญ่กำลังออกพอดีครับ ปาด จูมๆ เลยครับ
พอดีเอาเลยเนาะ
แม่น โอ้ย โอ้ย
โอ้ย พอดีงามเลยเนาะ
พอดีเลยที่ร้านนี้
นี่หน่อยนี่ปกไว้เนาะ
แม่น โอ้ย พี่น้อง ปาด โอ้ นี่ครับ อ๋อ เก็บรัวๆ ครับพี่น้อง ปาด ตอนออกใหม่ๆ นี่ไปขายตลาดโลละเป็นพันครับพี่น้อง เขาขายกันขีดละ 100 เลยล่ะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาคือกัน ออกใหม่ครับผม อุ้ย
ปกไว้ ปกไว้ ปกไว้
ปกไว้ ป๊าด อุ้ย แต่ละจุ่มครับผม เอ้ย นี่ครับพี่น้อง รอบก่อนนี่มันออก แล้วมันก็เซาออกครับผม พี่น้องสั่งเข้ามาก็หลายอยู่ บ่ทันได้ส่งพวกอันนี้อยู่เนาะ
บ่ทันได้ส่งเลยเนาะ
มัน
ขายตลาดม่วนแฮง
มันออกปีละเทื่อสองเทื่อครับเห็ดอันนี้ ยังพี่น้องครับนี่ ใบตองนุ่นๆ อุ้ย ป๊าด นี่ครับ ใบตองนุ่นๆครับผม ป๊าด โอ้ นี่ครับผม อุ้ย งามแฮง นี่ครับ เห็ดผึ้งเขากี้ เริ่มออกแล้วครับ อันนี้เห็ดผึ้งเขาน้อย เห็ดผึ้งหวานครับ พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงข้ามครับ อู้ย ขา อู้ย ขาบ่เน่าพร้อม อื้อหือ ใหญ่แฮงครับผม ออกใหม่อีหลีพี่น้อง อ่าน ว่าละตัว ปกไว้ครับพี่น้องรุ่นนี้ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับผม ที่เห็ดผึ้งอันหวานบานครับนี่ โอ้ย เป็นแถวเลย บ่ได้ขึ้นมาเก็บเอาครับ เสียดายแฮง ป๊าด พี่น้อง ขาแบบใหญ่ ป๊าด พี่น้อง จุ่มนี่ไหม โอ้ย สุดยอดแห่งความงามครับผม จักดอกครับ นับเอาเด้อพี่น้องครับผม ขอปาดดีๆก่อนจักบาท โอ้ย อื้อหือ โอ้ย แต่ละดอกแต่ละขาครับ โอ้ย ออกจุ่มเดียวกันครับ โอ้ ป๊าดพี่น้อง โอ้ย พี่ ใหญ่แฮง โอ้โห ครับพี่น้องครับ ปกไว้ก่อน ขาอ้วนตึ๊บเลยครับพี่น้อง มึงกลมคุรูเลย ตะไคร้ครับพี่น้อง ตะไคร้โพน ปกไว้ ดอกนี้ปกไว้ เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ออกแล้วนี่ โอ้ย ขาเบิ่งติละขา ป๊าด โอ้ย ดอกแบบใหญ่ ดอกนี้เห็นบ่ นี่ โอ้ย ขา ป๊าด ป๊าด พี่น้อง
ขาแบบใหญ่เลย
โอ้ย แบบใหญ่ พี่น้อง มื้อนี้มีแต่ขาใหญ่ๆ ครับผม อุ้ย
ใหญ่กว่าเห็ดผึ้งขาวอีกเนาะ
แม่นฮะ เบิ่งอีกครับ ผึ้งขาลายครับ ป๊าด มื้อนี้มีแต่เห็ดดอกขาใหญ่ๆ แท้เนาะ โอ้ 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 พู้นน่ะ นี่ครับ ปื๊ด ดอกหนึ่ง เห็นดีล่ะ เพิ่นออกหลีอยู่นำเหง้าไม้ครับ ป๊าด มันสิออกมาให้เบิ่ง พู้น ดอกบักใหญ่เลย เอาแล้วครับพี่น้อง มา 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 โอ้ย
โอ้ย
เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ย จานพานเลยบัดน่ะ โอ้ ป๊าดครับ นับเบิ่งเด้อพี่น้อง จักดอกครับผม โอ้ย แต่ละดอกครับ ป๊าด โอ้ย โอ้ หยุดสองมื้อครับพี่น้อง รถพังครับผม เสียเงินไปหลายพันอยู่ครับ มามื้อนี้หมานแล้วบาดนี้ โอ้
จ่งไว้นะ
จ่งไว้แล้วเนาะ หัวดำๆ นี่เนาะ พี่น้องออกมาทางพี้ครับ งามแฮง ดีใจครับพี่น้อง พ้อเห็ด โอ้ ฟ้าฮ้องเหิมๆอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันครึ้มเด้ มื้อแลงอาจสินำมาอีกฝนนี่ นี่ดอกหนึ่งใหญ่ๆนี่เห็นบ่ อุ้ย เต็มกอบเต็มกำครับ เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง อุ้ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เห็ดกอหน้าแห้งครับผม บดดินครับ บดดินออกใหม่ เริ่มออกหลากหลายชนิดนะครับ เห็ดผึ้งก็เริ่มออกหลาย หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง แล้วพี่น้อง ผึ้งไข่ครับ ผึ้งไข่ ผึ้งไข่ ผึ้งขาวครับ ป๊าด ว่าหั้นเห็นเห็ดผึ้งดำครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ นี่
มื้อนี้ เห็ดมื้อนี้ไผสั่งนี่คุ้มแล้วเนาะ
แม่น มีแต่ขาใหญ่ๆอยู่
เห็ดผึ้งเขาก็แซ่บเนาะ
โอ้ย
อุ้ย ตัวนี้ขาใหญ่
ขาใหญ่ด้วย ป๊าด งามๆเลยครับผม
โอ้ย พุ่น วาดพี่น้อง
หญ้านี่บาดมือเลยนี่ บาดมือเด้
ออกจนได้บานเนาะ
โอ้ย เห็ดฝรั่งพี่น้อง เต็มตาแล้วปานนี้ เก็บกดมาตั้งสองมื้อครับพี่น้อง โอ้ย งามแฮง
พี่ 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 พูน พูน พูน
พี่สุมองเลย ระวังเหยียบเลย โอ้ย อ๋อ จนใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย อื้อหือ จังๆเลยครับ พี่ ป๊าด ขา โอ้ย ใหญ่แฮงครับ
เหยียบ
ฮะ
เหยียบหยัง
ไหน
แม่นบ่
บ่เหยียบ บ่เหยียบ พ้ออีกแล้วครับผม ฝนเริ่มรินนะครับ เริ่มลงเม็ดมาห่ำแล้ว คนกำลังหาเห็ดม่วนๆเนาะ โอ้ย แดงข้ามครับ โอ้ย ขาเน่า นี่ อ๋อ พี่น้อง แม่นมากว่ามันเห็ดละโงก หาไม้ปาดคอมันก่อน เบิ่งครับนี่ ลักษณะเห็ดผีเบื่อครับผม กินบ่ได้เด้อครับนี่ ดอกก็สิเป็นตุ่มๆแนวนี้เนาะ โอ้ย ดอกใหญ่แฮงครับ ทำลายก่อน หาพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นเก็บไปเฮ็ดกินเนาะ อันตรายครับผม ครับพี่น้อง พ้อกันตอนเฒ่าครับ เห็ดเผิ้งเหลือง โอ้ย เอาไปแกงก่อนนะครับ ดอกเฒ่าๆ โอ้ย ขาคือออกหน่อยแท้ เห็นอยู่สามดอกครับ ดอกหนึ่งเอาได้บ่ โอ้ย บ่ได้แล้วครับผม เป็นเชื้ออยู่นี่ครับ ป๊าด ขา เอา เกิดได้หลายเด้อรอบหน้า เห็ดเผิ้งเขาดงน้อยครับ ดำปึดเลย เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ วันนี้ฟ้าเริ่มฮ้องไล่มาแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม หมานเต็มกะต่าเลยครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่ได้มาสองมื้อครับ โอ้ย บ่าวทิวอยากมาเก็บเห็ดขนาดครับ มามื้อนี้ก็ได้อีหลีครับผม ก็เห็ดเผิ้งออกใหม่หลากหลายชนิดครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาน้อย เห็ดเผิ้งเขาใหญ่ เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดเผิ้งดำเนาะครับ ออกเบิดครับพี่น้อง แต่ว่าออกบ่ทันหลายครับ แต่ก็มีแต่ดอกขาใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ อุ้ย ออนซอนขนาดเนาะ พี่น้องได้ยินบ่เสียงฟ้าฮ้องครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ